วันนี้พาทุกคนมาร้านขนมจีนเส้นสดแบบไทยๆ แต่ว่าเสิร์ฟแบบสไตล์ญี่ปุ่น เรามากันที่ร้านเซนเส้นสดนะคะ ร้านจะอยู่ในซอยเอกมัยแปดนี่เอง ตัวร้านนะคะจะตกแต่งแบบบ้านญี่ปุ่นดีไซน์ร้านสวยมาก ให้ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอะส่วนด้านนอกนะคะ จะเป็น feel สวนแล้วก็สามารถชมการย่างบนเตาถ่าน ซึ่งบอกเลยว่าเป็นการย่างแบบญี่ปุ่นแท้ๆ เพลินมาก เปิดประสบการณ์สุดๆ วันนี้นะคะ เรามากับเพื่อนก็เลยสั่งกันมาแบบหลากหลายเมนูมากๆ เมื่อมาถึงนะคะ ร้านก็จะมี welcome drink เป็นน้ำลูกพีชโซดา สดชื่นมาก เรามาเริ่มกันที่จานแรกเลยค่ะ กับขนมจีนน้ำยาแฮมเบอร์กบอกเลยว่าเป็นที่แรกในประเทศไทยเลยนะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อวากิว บอกเลยว่าหอมนุ่ม ทานกับน้ำยานะคะ เป็นการผสมผสานที่ลงตัวแล้วคืออร่อยมาก และจานนี้ก็ห้ามพลาดกับน้ำเงี้ยวสูตร original จากเชียงใหม่ คือหอมเครื่องเทศมาก รสชาติเนี่ยคือต้นตำรับสุดๆเลย และอีกเมนูที่ฝ้ายชอบมากๆเลยนะคะ กับข้าวผัดลาบเหนือ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวคืออร่อยแซ่บและคือหอมมากอะ่ะเขามีใส่หนังหมูมาเพิ่ม texture ความกรุบความกรอบอะ่ะมันทำให้อร่อยยิ่งขึ้นไปเลยอะค่ะ และมาต่อกันที่กุ้งลายเสือย่างตัวใหญ่ๆบนเตาถ่านโบราณ กุ้งคือสดมากย่างมาแบบพอดีเนื้อแน่น ๆ เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผักย่างด้วยนะมีแบบข้าวพงข้าวโพดแล้วก็เห็ดหอมใด ๆ ส่วนจานนี้เป็นแป้งยวนสอดไส้ห้าแบบนะคะ คือแป้งบางไส้แน่น ๆ ราดด้วยน้ำจิ้มอาจาดอะคือลงตัวมากสายรักสุขภาพอะต้อง love จานนี้แน่นอนเลย และตามกระแสด้วยเมนูสุดฮิตแมงกะพรุนหัวกระสุนย่างร้อนๆทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆอะกรุบๆกรอบๆอะชอบมากเลย และปิดท้ายกันที่บาร์บีคิวโรเนื้อ เอ ไฟ คือเนื้อนุ่มผัดมาได้รสชาติกลมกล่อมมาก และที่ร้านนะคะ ก็ยังมีเครื่องดื่มอย่างน้ำองุ่นไว้ให้ได้จิบกันชิลๆอีกด้วย มาสัมผัสประสบการณ์ความสงบและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ได้ที่เซนเซนสดนะคะ เปิดทุกวันนะคะ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มจอดรถได้ที่บริเวณหน้าร้าน แล้วก็ในซอยหรือว่าตรงเบ็กซี่เอกมัยได้เลยนะ ต้องมากันเลยค่ะ